สวัสดี พี่น้อง FC เซียนอีสานทุกท่านครับผมเพิ่งแล้วกะมาเบิ่งอยู่หม้องนี้เป็นปลาขึ้นปลายังไหมครับพี่น้อง มีทั้งปลาคอปลาเข็งปลาเดือดสารพัดปลานะพุ่นน่ะขึ้นยุบยับยุบยับลุงเขียวว่าสิมาหว่านแหเบิ่งสิเป็นได้กะเบิ่งนำกันครับผม นี่ครับผม พุ่นน่ะขึ้นอยู่พี่น้องขึ้นบ่พุ่นน่ะนี่อยู่ ปลาคอคือปลาหยังน้อลูกปลาโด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 น้อยครับผม แต่โตบ่ใหญ่ดอกเอ้าลุงเขียวว่าสินั่นลองเบิ่งเอาติดตามเบิ่งไปครับผม ตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อนบาดนี้เอา บาดต่อไปครับผม มาแล้วมาแล้วครับผมมาแล้วผมมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว บ่พลาดครับ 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 ขึ้นมาสีบ่พลาดครับ จอบเพิ่งสิละครับ เดี๋ยวขอมาอีกครับ ครับ ปลาโดครับปลาโด ขอมาอีกแล้ว เอา โอ้นี่ครับ บัตรต่อไป บัตรนี้ก็ได้มาแล้ว ตัวปลาใหญ่ ขอมาทีละตัวครับผม ครับ ตัวบ่ใหญ่พี่น้องซ้ำนี่แหละ ปลา ดูพ่อมื่นเขาเนี่ยเขามาอีกแล้วครับผมเดี๋ยวก่อนเขามาอีกแล้วครับเขามากินปลาหน่อยครับผม เขามาอีกแล้วสองตัว นี่มองน้ำไหลครับ เราต้องเขียวตึกปานนี้ก่อนปลดอันนี้ก่อนต้องไปตึกอีก อันนี้ทึ่งปลา เดือด เป็นของมาเลย ตึกแหอยู่คล้องน้ำแกงบก ปลาโดน้อยเขามากิน แต่บ่ตัวใหญ่ดอกครับตัวปลาโดกับซ้ำนี่ละ <laughs> บ่ใหญ่คือเขาเจ้าดอก <laughs> บ่ได้ว่าหาของโลคือเพิ่นดอกเลยถ้าตัวละ2 ตัวโล3 ตัวโลนี่ละ ตัวละ2-3 ขีด ตัวขีดกว่าๆแต่เอาเสียวหลายสู่ละครับ เพิ่นน่ะกำลังเขามาอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นน่ะน้อยลุงเขามาอีกแล้วเพิ่น เอาไปเบิ่งกันเรื่อยๆครับผม เอา เนาะ บานขึ้นมาแล้ว เห็นปะ ตั้งกล้องบ่ทันครับผม ตึกแห บาทสองบาทก็ได้บ่พลาดปลาดูมาสองตัวปลาขาวแปงมา กะ ติดตามเบิ่งกัน ลุงเขียวก็สิหาให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับผม ก็บ่ได้มาหลายแต้มหรอกครับผม ก็สิตึกไปเรื่อย แต่ว่าถ้าไปเบิ่งนำกันว่าลุงเขียวสิไปจะได้อยู่ได้กินกะ ไปเบิ่งนำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะตัวนี้ก็สิตึกไปเรื่อยก็สิจอบมันอยู่นี่ละ มันมาทีละสองตัวทีละสามตัวสี่ตัวอยู่ แต่ตึกมันก็น้ำไหลก็ได้ทีละตัวเอาแต่ตึก บาทได้กะบ่พลาดก็ยังดีครับผม ก็เป็นปลาโดน้อยเป็นปลาโดน้อยเอากลับไปเบิ่งกัน รอไปยั่วกินน้ำกันครับผมก็สิตึกไปเรื่อยก่อนละก่อนสิไปกินก็ได้ นี่ครับผมเบิ่งบรรยากาศครับผม